ลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองอ๋อวันนี้มาดึกมากเลยนะครับก็ ขออภัยด้วยจริงๆเนาะคือเรา มีซ้อมการแสดงหลายอย่างมากช่วงนี้คือจะบอกว่าช่วงเนี่ยจันทร์อังคารพุธเนี่ยเรายุ่งมากเลยทุกคนวันนี้เราก็เลยแบบ เออมาดึกหน่อยเนาะเออแต่ทุกคนคงไม่ได้อยากฟังอะนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูอีเวนต์ใหม่กันดีกว่านะครับเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับมีจี้ใหม่เข้ามาต้องสองจี้ด้วยกันเลยนะครับ จี้ชิ้นแรกนะครับก็คือจี้ที่มีชื่อว่า รองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับความสามารถก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเนาะแล้วก็เมื่อ ก่อสร้างนะครับมีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันแล้วก็ทอยเต๋าหนึ่งครั้งเมื่อไม่แสดงผลเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆจี้เนี้ยเหมาะกับเกรตานะแต่เราเวอร์ชัน Dark ดีกว่าไหมอะเพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ บวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะมันดูแบบง่อยอะคือสมัยเนี้ยตัวละครสร้าง land เร็วอะมันแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแบบว่าอะไรนะ มีการ เปอร์เซ็นต์เติบโตอะมันก็น่าจะ work เนาะเพราะขนาดมีเปอร์เซ็นต์เติบโตมันยังไม่ค่อยจะออกเลยหวังพึ่งอะไรกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อะต่อมานะครับเป็นรองเท้านินจา รองเท้านินเอ้ยรองเท้าหมีนินจาเนาะได้ยินเสียงแปลกๆติดไม่ต้องแปลกใจนะครับเปิดแอร์เพราะว่าที่นี่ร้อนมากเนาะเมื่อก่อสร้างนะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พูดผิดมีโอกาสที่จะเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและสุดท้ายนี้ก็คือเมื่อ ล็อกค่าผ่านทางอ๋อต้องบอกอย่างนี้ต้องเมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกพื้นที่ที่มันโดนล็อกค่าผ่านทางไว้มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะการ อ่ายกเว้นค่าผ่านทางจะไม่แสดงผลเนาะอ่ะแล้วจี้ชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือรองเท้า drop Super Dimension เนาะมีความสามารถก็คือเป็นแบบเดียวกับเวอร์ชัน อ่า Dark เลยเนาะใช่ไหมเวอร์ชัน Dark เลยเนาะเป็น Super Drop Dimension เป็นจี้ที่ทุกคนควรจะมีติด ไอ ดี เอาไว้นะครับอ่า เป็นจี้สามัญประจำบ้านแนะนำว่าควรจะมีทุกคนควรจะหานะครับอ่ะโอเค เรามาดูกันที่วิธีการตามหากันดีกว่านะครับตอนนี้ก็คือหลุดการเชื่อมต่อเครือข่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ากดไปกำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไหนเปิดดูซิ วี พี เอ็น หลุดไหม วี พี เอ็น ไม่หลุดนะครับอ่ะโอเคเนาะยังใช้ได้อยู่ อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศจีนก็อย่างเงี้ยแหละเออหลุดบ่อยบางทีเน็ตก็กระตุก ช่วงไหนฝนตกอ่ะเน็ตที่นี่คือแบบเหมือนเน็ตภูทรอ่ะเธอเอ้ยกระตุกแล้วกระตุกอีกนะครับส่วนช่วงไหนที่ฝนไม่ตกก็ ไม่ค่อยกระตุก มั้งก็ยังกระตุกอยู่เออเมืองเมืองบนเขาอะเนาะก็อย่างเงี้ยแหละ อีกนานไหมกว่าจะมา อันนี้ไม่ได้ว่าต้องการจะทำการยืดคลิปนะครับทุกคนมันหลุดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่อ่าสัญญาณเน็ตมันเชื่อมต่อแล้วดีกว่าเนาะโอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า สัญญาณเรื่องปัญหาอินเทอร์เน็ตหายไปด้วยการเปลี่ยนเป็น ห้าจี นะครับ อ่ะ โอเค มันก็ขึ้นว่าภาษาจีนว่าเน็ตไม่เสถียรเนาะ อ่ะ วิธีการตามหาจี้นะครับ เราจะต้องรวบรวมสิ่งที่เรียกว่า นักเต้น นินจานักเต้นนะครับ สี่ชิ้นเนาะ มาแลกเป็นจี้ที่เราอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้หรือว่ารองเท้าหมีนินจาเนาะ ว้าว ที่วาร์ปนี่คืออะไร เห็นโมเดลไอไอตัวนี้ไหม มันคือจี้ของเกาหลีที่เป็นอ่าจี้เรียก แล้วก็มีความสามารถอื่นเสริมเข้ามาด้วย แสดงว่าจี้นั้นจะรีบเข้าหรอ อู้แต่ช่างมันก่อนนะครับ อ่ะ มาสนใจที่นินจานักเต้นดีกว่านะครับ วิธีตามหาเราจะต้องหาสัญลักษณ์นินจานะครับ สามชิ้นเนาะ และรองเท้าฝึกหัด สองชิ้นเนาะ รวมทั้งหมด เท่าไหร่ A ใช้ สิบสอง A บวกใช้ แปด นะครับ เพื่อมาแลกเป็นหมีนินจานักเต้น สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็แลกเป็นจี้ที่อยากได้นะครับ อ่า แต่ถ้าไม่อยากได้เราก็ยังมีจี้ท็อฟนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นจี้ท็อฟแล้วอีก สามชิ้นมาให้แลกไม่ว่าจะเป็นรองเท้าดอกซูเปอร์ไดเมนชั่น ชูเตอร์ฟองสบู่หลุมดำ และโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศ บอกเลยว่าตระกูลในประเทศอ่ะมันจะใช้ดีกับแผนที่ใหม่ๆ เพราะว่าแผนที่ใหม่ๆ มันไม่สามารถวางอะไรในจุด จุดที่เป็นคุกได้เลยนะครับทุกคน อ่า เนาะ ก็เหมาะไหมก็ชั่งใจกันดูนะครับ อ่ะ เราพิเศษเนาะ เป็นออฟล็อกค่าพันทางอีกแล้ว แต่ว่าต้องมีต้องเติม skin เนาะ เปอร์เซ็นต์คงน้อย อย่าไปสนใจเลย อ่ะนะครับ อีเวนต์ชนะพิเศษเนาะ ก็มีโอกาสสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตเนาะ ฮิตแน่ๆ เทมเบอริน อันต้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ อัตราการ drop อัตราการ drop ก็คงจะเหมือนเดิมใช่ไหม ก็คือ แปดพัน เพชร rate ปกติ ต่ำกว่า แปดพัน นะครับ rate ก็คือคุณดวงดีนะครับ ถ้ามากกว่า แปดพัน คือคุณดวงไม่ดีเนาะ อ่ะ ก็ rate ตามนี้เลยเนาะ ก็มาเปิดดูกันได้นะครับ อีเวนต์นี้มีอะไรอีกไหม ดูหน่อยซิลูกเต๋าใหม่มาไหม ไม่มีนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมาเลย แพ็คกงแพ็กเกจ ดูหน่อยซิ ก็ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็อีเวนต์ในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เออ ขอความเห็นก่อนจากกันไปนะ ก็คือเราคิดว่ารองเท้า Copy Ninja มันดีนะ แต่ว่าเรารอรอเป็นเวอร์ชัน Dark ดีกว่า เพราะว่าเวอร์ชัน Dark มันน่าจะมีการบวกเปอร์เซ็นต์การสร้าง land เมื่อฝั่งตรงข้ามสร้าง landmark แล้วสร้าง landmark ตามเออเพิ่มขึ้นมา อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันน่าจะติดน้อยเกินไปนะครับ อ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ จุ๊บๆ Love you ทุกคนนะจ๊ะ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลย เอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด